สวัสดีครับ พบกับ Enter Entertain เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับสำหรับในวันนี้ผมหยิบเอาซีรีส์จากทางฝั่งอเมริกาดีๆ มาฝากเรื่องหนึ่งนะครับ
Stay focused.
นั่น ก็คือ
Make sure you got a round in the chamber and your safety up.
เรื่องราว The Walking Dead ครับสำหรับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้นะครับหรือว่าหนังในแนวโหดๆนะครับก็คงจะต้องชอบเรื่องนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับแล้วก็เต็มไปด้วย เรื่องราวดราม่าแล้วก็ เรื่องราวที่ยิงกันเลือดสาดเลยทีเดียวครับสำหรับในเรื่องนี้ The Walking Dead ครับ เรื่องราวที่ถูกสร้างมาจากการ์ตูนนะครับในชื่อเดียวกันนะครับนั่นก็คือ The Walking Dead นะครับคุณจะทำยังไงถ้าวันหนึ่งคุณลืมตาขึ้นมาในโรงพยาบาลนะครับแล้วพบว่า ไม่มีใครเหลืออยู่เลยนอกจากเหล่าผีดิบซอมบี้นะครับที่คอยแต่จะวิ่งเข้าหาคุณนะครับเพื่อที่เห็นคุณเป็นอาหารจานโอชะของมันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของผู้ช่วยนายอำเภอหนุ่มคนหนึ่งนะครับในนามว่าริก กรามส์นะครับซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับเกิดตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลครับแล้วก็พบว่ารอบตัวเขาเปลี่ยนไปนะครับหลายๆคนที่เขารู้จักเมืองทั้งเมืองผู้คนต่างๆหายไปหมดเลยนะครับสิ่งที่เหลืออยู่นั่นก็คือเหล่าผีดิบซอมบี้ที่น่ากลัวนะ ครับ
You know what's going on?
แล้วก็เข้ามาจู่โจมเขาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
I woke up in the hospital.
สิ่งที่เขาจะต้องทำนั่นก็คือเขาก็จะต้องตามหาภรรยาแล้วก็ลูกที่หายไปโดยตัวเขาเองนะครับมีความเชื่อว่าทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ
That's all I know.
และระหว่างทางในการตามหาเขา ก็ได้ไปเจอกับผู้รอดชีวิตนะครับที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนะครับและแต่ละคนก็มีเรื่องราวนะครับมี
You know about the dead people, right? I saw a lot of that
background ต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันแถมไม่พอนะครับยังจะต้องลุ้นระทึก
out on the loading dock, even tossed down the stairwell.
นะครับกับการวิ่งหนี
Not the ones that went down. The walkers.
การจู่โจมของเหล่าซอมบี้นะครับที่โอ้โหเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่ จะเกิดขึ้นในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
They were saying on the news some kind of virus.
The Walking Dead ครับ
Things got crazy. Man, you won't believe the panic. The broadcast stopped.
The Walking Dead นะครับเป็นภาพยนตร์ซีรี ส์ซอมบี้
And that was the last we heard.
ที่ดังที่สุดตอนนี้นะครับขณะนี้กำลังฉายอยู่ใน
My wife and son, they're alive.
อเมริกาในซีรีส์ที่ 2 ครับ
Think they got out of here.
ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้นะครับไล่มาตั้งแต่เนื้อเรื่องเรื่องราวเลยนะครับเพราะว่า
Why there? Military protection, shelter, food.
ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์แนวนี้คงจะรู้อยู่แล้วว่ามันเลือดสาดมันระทึกขนาดไหนนะครับ หลาย ๆ ครั้งที่พระเอกของเรานะครับ จะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะครับ แล้วจะต้องเอาตัวรอดออกมาแล้วก็ลุ้นตามกันไปเต็มที่เลยนะครับ แต่ไม่พอนะครับเรื่องราวก็ยังผูกไปกับดราม่าของเหล่าผู้รอดชีวิต หรือแม้กระทั่งตัวซอมบี้เองนะครับ ที่มีเบื้องหลังเรื่องราวนะ
Broadcasting on emergency band.
ครับ
We'll be approaching Atlanta on Highway 85.
ที่น่าสนใจ ในแต่ละตอนมากเลยนะครับ
Can anyone hear me? Please respond.
แล้วก็อีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับ นั่นก็คือทีมผู้สร้างครับ ทีมผู้สร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนำมาโดยผู้กำกับชื่อดังนะครับ นั่นก็คือแฟรงค์ดาลาบองนะครับ หลายๆคนคงจะ รู้ถึงผลงานดีนะครับ เป็นผู้กำกับ 2 รางวัลออสการ์ครับ จากภาพยนตร์เรื่อง The Shawshank Redemption นะครับ แล้วก็ The Green Mile แถมยังอยู่ เป็นเจ้าของผลงานดังๆอีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Mist นะครับ ภาพยนตร์ที่หลายๆคนติดอยู่ในใจเลยนะครับ แล้วก็ ยังเคยร่วมงานกับคนเก่งๆอีกหลายคนด้วยกันนะครับ เชื่อได้ว่าภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้ใครที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีวันที่จะผิดหวังเป็นอันขาดและก็แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่พอครับเบื้องหลังทีมงาน production นะครับที่ การถ่ายทำออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นละครนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์เพราะว่ามีความสมจริงสมจังมากเลยนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับตอนแรกในซีซั่นแรกนะครับถูกทำออกมาเป็นมินิซีรีส์นั่นก็คือมีความยาวเพียงแค่ 6 ตอนเท่านั้นนะครับเป็นเรื่องราวของริกกรามส์นะครับที่ตามหาภรรยาแล้วก็ลูกนะครับไม่บอกว่าเจอหรือไม่เจอยังไงนะครับเอาเป็นว่าไปดูเองกันละกัน แต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากที่ได้รับความชื่นชอบนะครับก็ถูกทำออกมาครับถูกทำออกมาเป็นภาพยนตร์ตอนสั้นๆนะฮะสั้นๆเพียงแค่ประมาณ 1-2 นาทีนะครับแบ่งออกเป็น 6 ตอนสั้นๆนะครับออกมาดับความอยากของแฟนๆนะครับแล้วก็ ฉายอยู่ ที่อเมริกานะครับแล้วก็ใครที่อยากดูก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับทำมาทั้งหมด 6 ตอนด้วยกันครับเป็นเรื่องราวระหว่างที่มีการติดเชื้อแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับพระเอกใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้หรือว่าเป็นแฟนซีรีส์หนึ่งนะครับก็จะเข้าไปดูคำตอบได้ว่า แต่ละครอบครัวที่ต้องมาเป็นซอมบี้นั้นมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็สถานการณ์ตอนที่พระเอกหลับไปเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะเชื่อมต่อในซีรีส์ที่ 2 ครับ คราวนี้มาแบบจัดเต็มเลยครับ เพราะว่าซีรีส์นี้นะครับมาแบบเต็มๆนะครับมีทั้งหมดนะครับ 13 ตอนด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกำลังมีการฉายอยู่ที่อเมริกาถึงประมาณ episode ที่ 7 นะครับ แล้วก็ episode ต่อไปก็จะฉายในปีหน้านะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆหลายคนอยากจะดูซีซั่นที่ 3 ไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าอดใจรอไปก่อนนะครับ เรื่องของฉากนะครับ เรื่องของการถ่ายทำเรียกได้ว่า สมจริงสมจังมากนะครับ ยิงกันเลือดสาดหัวแบะกันเห็นๆเลยครับ ไม่มีบิดไม่มีบังเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เป็นที่ชื่นชอบนะครับของ คนดูเยอะแยะถึงขนาดมีแฟน ตั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ มีเรตติ้งอยู่ในระดับท็อปนะครับของช่องที่นำมาฉายนั่นก็คือ AMC นั่นเองนะครับในเรื่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมนำเอาเบื้องหลังนะครับ ซึ่งเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำซึ่งมีทั้งการใช้คอมพิวเตอร์ CG นะครับ มีทั้งการใช้ Green Screen มีทั้งการใช้ Blue Screen นะครับ ยังไม่ต้องนับถึงเหล่าดารานะครับ ที่แต่ละคนก็สวมบทบาทได้อย่าง น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่หนีซอมบี้นะครับ ก็ มีbackground นะครับก่อนที่จะมาเจอกับพระเอกกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ มีทุกรูปแบบมีทุก character นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอ้โหจิ๊กโก๋โหดนะครับ หรือว่าจะเป็นพี่น้องนะครับที่พี่น้องสองสาวนะครับที่จะต้องช่วยเหลือกันนะครับ ต้องพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ เรื่องนี้นำแสดงโดยหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งตัวเอกนะครับที่แสดงเป็นริกกรามส์นะครับก็เป็น นักแสดงที่มีชื่อว่าแอนดรูว์รินคอนนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่ว่า คนที่น่าจะคุ้นที่สุดนะครับ นั่นก็คือคนที่แสดงเป็น ภรรยาของพระเอกของเรานั่นนะครับ นั่นก็คือลอรี่กรามส์นะครับ ผู้รับบทนี้ก็คือซาร่าเวนแครีสนะครับ หลาย ๆ คนไม่รู้จักแต่ถ้าพูดถึงนางเอกจาก ภาพยนตร์นะครับเรื่อง Prison Break นะครับเป็นซีรีส์เหมือนกันนะครับ หลาย ๆ คนคงจะจำได้ นั่นก็คือเธอคนนี้เองแหละนะครับสำหรับความสนุกผมว่าไม่พูดถึงดีกว่า เอาเป็นว่าไปดูกันเองนะครับ วันนี้มีเบื้องหลังมาด้วยนะฮะขณะที่กำลังฟังผมนี่ก็คงกำลังดูกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่ามาดูเบื้องหลังกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้เขาสร้างออกมาเป็นยังไงนะครับ มีทั้งในส่วนของ CG Production นะครับ แล้วก็มีทั้งในส่วนของเบื้องหลังในการถ่ายทำนะครับ ที่ผมเอามาฝากในวันนี้ด้วยครับ ให้ดูแค่เป็นน้ำจิ้มนะครับ นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับของภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง The Walking Dead นะครับ ผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ ลองชมเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็คงจะติดแล้วก็คงจะเป็นแฟนประจำเหมือนกับผมนี่แหละนะครับ แนะนำให้ดูเลยครับ เรื่องนี้ให้ 5 ดาวเลยล่ะสำหรับใครที่ชอบภาพยนตร์ซีรีส์แบบกดดันนะครับ มีทั้งดราม่ามีทั้งลุ้นตื่นเต้นระทึกนะครับ แล้วก็มีทั้ง หวาดเสียวน่ากลัวนะฮะยิงกันเลือดสาดเนี่ยนะครับ แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยนะครับ
God, that's hot.
ไหนๆก็นำซีรีส์ดีๆแบบนี้มาฝากแล้วนะครับ วันนี้ผมจะลาไปด้วยภาพไฮไลท์จากซีรีส์เรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะครับ The Walking Dead ครับ ซึ่งถูกมาทำโดยเพลงที่มีชื่อที่เหมาะกับภาพยนตร์แนวซอมบี้เหลือเกินนะครับ นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Brains นะครับ โดยเคนเออร์บิน่าแบรนดอนสกอตและก็ทีน่าฮวงนะครับ ใครที่ชื่นชอบลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับ The Walking Dead สำหรับคราวหน้า Enter Entertain โดย DJ Golf นะครับ จะเอาอะไรมาฝากกันอีกติดตามกันต่อไปกันละกันนะครับ เมื่อไหร่ที่เราพร้อมเราก็จะออกมาให้นะฮะ ใครอยากจะดูก็ รอติดตามทาง Facebook แบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้ก่อนหลับลองดูรอบๆนะครับ มีซอมบี้อยู่ใกล้ตัวคุณหรือเปล่านะครับ
The Walking Dead Season 1 is available on iTunes, iTunes.com/TV/The Walking Dead.
Let me out, out this grave. Been locked inside 28 days, no soul to save. Been stripped away. So much fear, so much pain, but it was insane. Father, mother, sister, brother, damn. Forgive me for what I am. Fresh wounds are healing me. My second chance. Gotta get some brains. Come and get some brains. Who got the brains? Gotta get the brains. I want some brains. Let me get the brains. Who got the brains? Gotta get the brains.
Well, if you want it, come and get it. I'm ready for you. If you're hungry for a taste, you know what to do.
I want some brains. Gotta get the brains. Gotta get the brains. Gotta get the brains.
Let me in, don't be afraid. Come closer now, just wanna taste. Forget about the life you lead. I need to eat, I gotta eat so I can breathe. How'd you get to this place? The heartache in your life is gonna be erased. You're bleeding hard, you're walking dead. Come join us now. Gotta get them brains.
Come and get some brains. Who got the brains? Gotta get the brains. I want some brains. Let me get the brains. Who got the brains? Gotta get the
Well, if you want it, come and get it. I'm ready for you. If you're hungry for a taste, you know what to do.
I want some brains. Gotta get the brains. Gotta get the brains. Gotta get the brains.